เศรษฐีปิแม้นว่าเศรษฐีอทาสิได้ให้แล้วทีตรังซึ่งธิดาตัสสะโจรสะแก่โจรนั้น สาเศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่า อหังอันว่าเราสามิกังยังสามีอาราเทสามิจักให้ยินดียิ่งอิติดังนี้ สัพพาพระนับปฏิมันดิตา ผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอาภรณ์ทั้งปวง สังวิทหติ จัดแจงอยู่ วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายยาคุอาทินิมีข้าวต้มเป็นต้น ตัสสะโจรสะแก่โจรนั้นสยังเอวะเองนั่นเทียว โจโรอันว่าโจรจินเตสีคิดแล้วกติปาหจเจนะโดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อยว่า อหังอันว่าเรา ลภิสามิจักได้อิมังเศรษฐิทีตรังมาเรตวาเอติสาเศรษฐิทีตุยา อาภรณานิขเหตวาเอกสมิงสุราเคเหวิกีนิตวาขาทิตุง เพื่ออันออกมาจากตุงตัวนี้นะครับเพื่ออัน ยัง ธิดาของเศรษฐีนี้ให้ตายแล้ว ถือเอาแล้วซึ่งเครื่องอาภรณ์ทั้งหลาย ของธิดาของเศรษฐีนี้ ขายแล้วเขียวกิน ในเรือนเป็นที่ดื่มซึ่งสุราแห่งหนึ่ง กะทานุโขในการไรหนอแล อิติดังนี้